เป็นจังไดแน่พี่น้องนะคะสำหรับมื้อวานนี้หลายๆคนก็ได้เห็นแล้ว มื้อวานนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะน้องได้มีการนี่ล่ะมาไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดเว้านำแฟนคลับ FC เว้าพูดคุยกับแฟนคลับ FC ทางไลฟ์ทาง TikTok พี่น้องนะคะนี่ล่ะน้องก็แต่งโตไปนำทางด้านช่างแองจี้ก็แต่งเทิงแต่งโตเทิงเฮ็ดผมให้น้องนำนะคะนี่ล่ะน้องก็ไลฟ์สด แล้วบัดนี้สำหรับทางด้านน้องอาอายพี่น้องนะคะน้องอาอายก็นี่ล่ะลูกสาวนะคะ ลูกสาวบอสนกพงศกรน้องก็ได้มีการไลฟ์สดคือกันแล้วบัดนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะก็ได้มีการนี่ล่ะเชื่อมต่อแล้วบัดนี้มาไลฟ์สดคุยกันในบัดนี้พี่น้องนะเป็นจังไดสำหรับศิลปินออเว้ากับออซึ่งสำหรับก่อนหน้านี้เขาก็เห็นมาทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี้นะคะน้องได้มีการแชร์คลิปนะคะแชร์คลิปของน้องอาอายที่ว่าร้องเพลงหอบฝันมาลังหานนะคะแล้วก็ทางน้องอาอายนะคะก็นี่ล่ะพอตั้งแต่ได้พ้อนะคะได้เว้านำพี่อุ๋งอิ๋งนะคะก็ดีใจเพิ่นก็ว่าเพิ่นเขินหลายว่าซั่นพี่น้องนะเทิงเขินเทิงโอ้ยจักเป็นหยังพี่น้องนะเทิงด้วยความที่ว่าเด็กน้อยนะคะได้พ้อกับศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบนะคะก็เชื่อว่าสำหรับทางด้านน้องอาอายนี่ก็สิมีพี่อุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเป็นไอดอลเชื่อบ่เอานะคะตอนนี้นี่นะคะเด็กน้อยหลายคนพากันอยากสิเป็นคือพี่อุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องตอนนี้ก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้อง แล้วบัดนี้หลังจากที่ว่านี่ล่ะได้มีการไลฟ์สดคุยกันนะคะเพิ่นสองคนนี้นี่เว้ากันไปในลักษณะจั่งใดนะคะสำหรับทางด้านน้องอาอายก็ว่าดีใจนะคะลาตั้งตัวบ่ทันนะคะว่านี่ล่ะสิได้พ้อกับสิได้เว้ากับพี่อุ๋งอิ๋งนะคะทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็ว่าโอ้ยบ่เป็นหยังดอกพะนะพี่น้องนะคะแล้วบัดนี้ทางด้านน้องอาอายก็ว่าอยากสิพ้อนะคะอยากสิพ้อน้องพี่อุ๋งอิ๋งเด้พะนะพี่อุ๋งอิ๋งก็ว่าอยากสิพ้อหนูคือกันนะคะแล้วบัดนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังบอกขึ้นอยู่ค่ะว่า พี่นี่ติดตามน้องอาอายเด้นะคะก็ประมาณแบบว่าเฮาก็สิเห็นว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ก็คือจั่งสิติดตามน้องอาอายอีหลีเป็นหยังบ่ติเฮาก็สิเห็นมาตอนที่นี่ล่ะน้องอาอายได้มีการร้องเพลงนะคะหอบฝันมาลังหานน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนแชร์เพลงนี้ให้นะคะแล้วบัดนี้ตอนที่ว่าทางด้านบอสนกพงศกรได้เดินทางไปหาน้องอาอายสกุณานะคะทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งก็บอกว่านี่ล่ะได้เบิ่งได้เข้าไปเบิ่งคลิปนี้อยู่นะคะก็นี่ล่ะเหลือโตนนะคะชีวิตน้องก็ลำบากอีหลีสำหรับน้องอาอายนะคะ มื้อนะคะมื้อที่ว่าทางด้านบอสนกพงศกรได้เดินทางไปรับตัวน้องอาอายเข้ามาเป็นลูกบุญธรรมเข้ามาเป็นศิลปินนะคะในวงเสียงวิหคหลายคนก็ดีใจนะคะเทิงดีใจนะคะแล้วก็นี่ล่ะขอบคุณสำหรับทางด้านบอสนกพงศกรที่เห็นถึงความสามารถ ทางด้านบอสนกพงศกรนี่คือว่าตอนแรกก็เห็นทางด้านน้องอาอายนี่ร้องเพลงนะคะร้องเพลงแล้วบัดนี้ เห็นแล้วก็ว่ามักน้ำเสียงแล้วก็บ่นำซ้ำมักที่ว่าอายุยังน้อยนะคะก็อยากสินี่ล่ะสนใจนะพี่น้องมันก็อยากสิให้ติดต่อนะคะอยากให้ติดต่อน้องอาอายบัดนี้เพิ่มแต่ติดต่อที่อยู่ได้ก็เดินทางไปหาน้องอาอายนะพี่น้อง ก็บ่รู้ว่า ชีวิตของน้องอาอายนี่สิลำบากขนาดนี้พี่น้องนะชีวิตของน้องอาอายนี่ลำบากขนาดใดนะคะ น้องอาอายนะเป็นเด็กน้อยอายุเพียงแค่11ปีนะคะแต่ว่านี่ล่ะต้องเดินทางไปร้องเพลงต้องร้องเพลงตามตลาดนัดตามหันตามนี้เนี่ยเพื่อที่สิเข้ามาจุนเจือครอบครัวสำหรับทางด้านนี่ละทางด้านคุณย่าซึ่งน้องอาอายก็อาศัยอยู่นำย่าพี่น้องนะคะนี่ละพอตั้งแต่ ย่าเล่ากะ อายุสิ60ปีแล้วแต่ว่าก็ยังเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่เอ้าพี่น้องคิดเบิ่งนะคะอายุใกล้สิ60ปีแล้วแต่ว่าเฮ็ดงานก่อสร้างก็ถือว่าบ่ธรรมดานี่ล่ะความลำบากมันเฮ็ดได้เบิดซุอย่างอีหลีพี่น้องนะคะแล้วบัดนี้ล่ะน้องอายก็ว่าอยากสิให้ย่านี่นะคะอยู่นำนะคะอยากสิให้อยู่นำหนูนะคะไปตลอดอยากสิให้เห็นถึงความสำเร็จของหนูนะคะแต่ว่าคุณย่าก็ว่า คันห้าสิได้เฮ็ดถึงความสำเร็จก็สิบ่ใหญ่พุ่นบ่นะคะก็สิบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการพุ่นบ่จังซี่ได้เห็นถึงความสำเร็จนะคะบัดนี้น้องอายก็ว่านี่ล่ะ ก็ อยากสิให้อยู่ซึ่งอันนี้เป็นคำเว้าของเด็กน้อยวัยเพียงแค่11ปีเด้พี่น้องนะแต่ว่าสำหรับนี่ล่ะห่าลางคนพี่น้องค่ะห่าลางคนก็ว่า สำหรับเด็กน้อยเพียงแค่11ปีห่าลางคนก็ร้องเพลงบ่ถือคีย์ก็มีเด้อพี่น้องนะแต่ว่านี่ล่ะสำหรับน้องอาย โดยความที่ว่าลำบากจริงๆโดยความที่ว่า ต้อง หาเงินต้องสู้ต้องซนอีหลีจั่งสิได้เงินเข้ามาจุนเจือครอบครัวห่าลางมื้อนี้น้องก็ว่าคันห่าบ่มีเงินนะคะคันห่าบ่มีเงินบ่มีแนวกินอีหลีนี่ก็ได้ไห้ใส่กันกับคุณย่าคันห่ามื้อใดไปร้องเพลงแล้วได้เงินมานี่ก็บอกกับย่านะคะว่ามื้อนี้นี่เฮาสิได้มีเงินกินข้าวแล้วเฮาอยากสิกินหยังเฮาก็ได้กินแล้วพี่น้องนะคะอันนี้เป็นคำเว้าเด้ค่ะเป็นคำเว้าของเด็กน้อยวัยเพียงแค่11ปีถือว่าความคิดนี่เป็นผู้ใหญ่แฮงนะคะแล้วบัดนี้ก็บ่รู้ว่าอีหยังเฮ็ดให้ทางด้านบอสนกพงศกรได้มาพ้อกับน้องอาอายนะคะเพราะตั้งแต่นี้ละทางด้านบอสนกพงศกรได้เดินทางไปหาน้องอาอายฮอดหม้องฮอดบ่อนนะคะแล้วก็บวกกับได้ รู้จักเรื่องราวนะคะบอสนกพงศกรเทิงไห้นะคะแล้วก็นี่ละได้รับมาเป็นลูกบุญธรรมอีกผู้หนึ่งก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องบ่แม่นว่านี่ล่ะบัดนี้พงแต่รับนะคะพงแต่ทางด้านบอสนกพงศกรได้รับน้องอาอายเข้ามาอยู่ในวงแล้วห่าลางคนในบัดนี้ห่าลางคนว่าสิเลียนแบบทางด้านบอสโจสิเลียนแบบทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงบ่ห่าลางเที่ยหลายๆคนคอมเมนต์ไปแบบนี้ก็มีพี่น้องค่ะ ก็อยากสิฝากบอกอยู่ว่าเพิ่นบ่ได้ว่าสิเลียนแบบหรือว่าสิได้อิหยังคำว่าเลียนแบบพี่น้องค่ะมันก็เป็นคำที่ บ่เป็นตาเว้าดอกค่ะพี่น้องนะ ควรที่สิเว้าคำประมาณแบบว่า อยากสิเฮ็ดตามบ่ อยากสิเฮ็ดตามต้นแบบ ต้นแบบที่ดีจั่งซี้บ่พี่น้อง สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงก็สิเห็นว่าน้องนี่เป็นต้นแบบที่ดี บอสโจนี่ก็เป็นต้นแบบที่ดี ต้นแบบที่ดีแบบใดนะคะ พอตั้งแต่ดังแล้วก็บ่ลืมที่สินี่ละตอบแทนบุญคุณ ก็บ่ลืมที่สิแบ่งปันนะคะ แต่เชื่อว่าสำหรับน้องอ๊ะอาย น้องก็สิเป็นคนแบบนั้นคือกัน แต่ว่าตอนนี้นี่น้องก็อายุยังน้อยนะคะ เทิงต้องไปเรียนนะคะ เทิงต้องไปเรียนแล้วก็ต้องนี่ละมาร้องเพลงนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าสำหรับมื้อสิเปิดฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหคพี่น้องนะคะ ความม่วนความซื่นนะต้องบ่ธรรมดานะ สำหรับทางด้านบอสนกพงศกร หน้าตาก็ดี เสียงก็ดี แล้วบ่หนำซ้ำนะพี่น้อง นี่ล่ะ รู้จัก คือจั่งเฮารู้ได้เลยว่าลาวสิเป็นคนจิตใจดีอีกผู้หนึ่งนะคะ บ่แม่นว่าอีกผู้หนึ่ง ลาวก็จิตใจดีแต่ใดนะ เฮาก็เห็นว่าเพิ่นก็สิรู้จักเฮ็ดทำบุญ เพิ่นก็สิเฮ็ดบุญไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ตลอดเวลา เพิ่นก็สิแบ่งปันอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ว่านี่ล่ะ พอตั้งแต่ได้รับนะคะ เด็กน้อยคนหนึ่งที่ว่าเป็นศิลปิน อยู่ดีๆ ก็เจ้าของก็ได้ไปเป็นลูกสาวของหมอลำพี่น้องนะคะ ที่ว่าเป็นหัวหน้าวง ก็เชื่อว่าสำหรับน้องอ๊ะอาย น้องก็สิตกใจ น้องก็สิตื่นเต้นคือกันพี่น้องนะคะ แต่ว่านี่ล่ะสำหรับความฮอตความปังของทางด้านน้องอ๊ะอาย หลังจากที่ว่านี่ล่ะได้มาอยู่นำบอสนกพงศกร กระแสก็บ่ธรรมดา กระแสก็มาแรง สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนี่ล่ะ พอตั้งแต่ได้เห็นเรื่องราวนะคะ ของทางด้านน้องอ๊ะอาย น้องก็คือจั่งว่า เจ้าของก็เคยผ่านจุดนี้มา ก็รู้สึกสงสารน้องนะคะ พอตั้งแต่นี่ล่ะได้มาเป็นศิลปินหมอลำคือกัน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง ก็แชร์คลิป ก็ซัพพอร์ตน้องคือกันพี่น้องนะคะ ก็ต้องมารอเบิ่ง เชื่อว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องอ๊ะอายนี่สิได้พ้อกันนะคะ อย่างแน่นอนนะคะ พี่น้องก็ต้องมารอเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ก็เชื่อว่าสำหรับนี่ล่ะ เพิ่งแต่ได้พ้อกันแล้วนี่ก็ต้องม่วนและก็น่ารัก เห็นบ่ มื้อวานนี้นะคะ เทิงไลฟ์สดเทิงเขินกันว่าซั่น น้องอ๊ะอายนี่ก็เขินหลายว่าซั่นพี่น้องนะคะ ได้เห็นศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบพี่น้องนะคะ ก็เชื่อว่านี่ล่ะทางด้านพี่อุ๋งอิ๋งเพชรแพงก็สิเป็นไอดอลของทางด้านน้องอ๊ะอายนะพี่น้องนะคะ ไปแบบนี้ตลอดไป ก็เชื่อว่าจั่งซั้นพี่น้องนะคะ แต่ว่าสำหรับน้องอ๊ะอายเชื่อบ่เอานะคะ มื้อที่ว่าน้องได้เงินก้อนแรกมานะคะ น้องนี่ล่ะได้เอาไปมอบให้ทางคุณย่า ก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยกตัญญูอีกผู้หนึ่งพี่น้องนะคะ เทิงกตัญญูเทิงเก่งนะ เก่งทั้งสอง บ่ว่าสิเป็นทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรแพง ทางด้านน้องอ๊ะอายพี่น้องนะคะ ก็เชื่อว่าสำหรับเด็กน้อยผู้นี้นี่สิอนาคตอีกยาวไกลพี่น้องนะคะ แล้วก็ความฮอตความปังก็สิบ่ธรรมดานะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ